เขาเซ็นสัญญาไว้ตอนนี้3 ปีที่นู่นใช่
อย่างถ้าต้องไปจริงๆอ่ะเราคำนึงถึงแฟนคลับเป่าเปาไหมว่าเขาอาจจะเจอเรายากเจอน้องยากต้องไปที่โน่นอะไรเงี้ย
ก็ ถ้าใจคำนึงถึงแฟนคลับอาจจะต้องคำนึงถึงเปาก่อน อาจจะต้องคำนึงถึงลูกก่อนว่าแล้วเราเชื่อว่าคนที่รักเปาเปาก็จะเข้าใจเพราะว่าคนที่รักเปาเปาก็จะรู้สึก happy เวลาที่เห็นเปา happy เวลาที่เห็นเปาอยู่กับพ่ออะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกดีแล้วก็เราว่าจริงๆ คือบินไปบินมามันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าต่อไปเปาก็ต้องมีชีวิตของเขาในการเรียนหนังสือในการท่องโลกอะไรทุกอย่างเขาต้องมีเวลาของเขาอาจจะแบบแฟนคลับน่าจะเข้าใจ
อันนี้ไปดูที่ดูทางอะไรบ้างหรือยังว่าจะไปอยู่ตรงไหนเมืองไหน
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเริ่มต้นตั้งแต่สิงหาเดี๋ยวจะไปดู
ที่เมืองไหนอย่างเงี้ยคะ
คือยังไม่แน่ใจถ้าอยู่อาจจะต้องแบบดูว่าบี้อ่ะเขาจะย้ายไปเรื่อยๆไงเขาจะย้ายไปตาม location ที่เขาถ่ายเราก็จะต้องดูอีกทีว่าเฮ้ยย้ายตามกันไปแบบพออยู่เดือนนี้เราก็บางทีเขาก็เช่าเพนท์เฮาส์โรงแรมอยู่หรือบางทีก็แบบออฟฟิศเราก็ดู
แล้วกับงานของกิฟที่เมืองไทยล่ะเราจะต้องทิ้งไปเลยเหรอคะอย่างเงี้ย
กิ๊บอาจจะแบบว่ารับพิธีกรน้อยลงละครอาจจะแบบถ่ายไว้เรื่องนึงแล้วก็แบบพอก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเน้นเป็นแบบถ่ายทำรายการทำโอเบบี้หรือว่ากิ๊บกำลังจะผลิตรายการอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแบบที่ไม่ต้องเราไม่ต้องอยู่ตลอดเวลา
เราเห็นถึงความทุ่มเทของสามีเราแบบไปใช้ชีวิตที่โน่นคนเดียวแบบคิดถึงลูกเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรนะคะ
แบบว่ารู้สึกถึงความพยายามของสามียังไงบ้างแบบไปใช้ชีวิตที่โน่นคนเดียวแบบแม้คิดถึงลูกหรือว่ามาหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือเราเข้าใจเลยว่าเขาต้องใช้ความอดทนมากเพราะว่าไปเริ่มทำงานที่นู่นมันก็มีความกดดันแล้วก็มีการปรับตัวหลายอย่างแล้วก็เขาก็เป็นคนที่ติดลูกมากติดลูกติดเมียมากเราก็เข้าใจเพราะว่าเขาก็บ่นคิดถึงบ้านตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็น่ารักเขาก็ตั้งใจที่จะทำเพื่อครอบครัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นความฝันของเขาเราก็เลยคิดว่าสักครั้งก็ลองเดินตามฝันดู
แสดงว่าค่าตอบแทนที่โน่นก็น่าจะคุ้มกับการที่ให้ลูกให้เมียได้พักไม่ต้องทำงานเลี้ยงลูกอย่างเดียวอะไรอย่างงี้
ก็กินอิ่มเลยอะ
อย่างนี้เองก็เหมือนจะเอาดีทางจีนเป็นหลักแล้ว
ก็จริงๆเขาถนัดอะเพราะมันเป็นภาษาบ้านเกิดเขาแล้วเขาก็เข้าใจวัฒนธรรมจีนทุกอย่างแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าทางจีนก็ให้การต้อนรับเขาอย่างดีแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเขาก็คงแบบมีงานที่จีนบ้างบินแวบมาบ้างคงแบบเหมือนแบบดาราไทยหลายๆคนที่ go inter ไปแต่ว่าสัญญาส่วนใหญ่ของเขาพยายามอยากให้เขาอยู่ที่จีน ซึ่งก็เขาโอเคนะเพราะเขาพูดได้อะ เหมือนบ้านเขาอะเขาชอบ
อย่างที่จะไปอยู่จีนนี่เหมือนแรกๆมันเป็นการร้องขอของพี่บี้ด้วยหรือเปล่า
จริงๆเขาอะมันไม่ได้เหมือนลองของมันเหมือนแบบไปถึงปุ๊บเขาก็เล่นกับคนดังเลยอะเขาก็เจอของหนักเลยอะเขาก็แบบเหมือนแบบไปถึงเขาไม่มีโอกาสทดลองอะไรทั้งนั้นเขามีแต่สนามจริงเลยแล้วก็ต้องแบบตั้งใจแล้วก็ต้องทำให้ดีมากคือแบบโชคดีอะเขาว่าโชคดีที่แบบโอกาสมาถึงเขาแบบดีม เรารู้สึกว่าเขาก็ตั้งใจเขาก็พยายามพอเขากลับมาเราก็รู้สึกว่าเขาแบบ ดูเป็นคนแบบโตขึ้น แบบว่าจัดการนั่นนู่นนี่หรือว่ามีความซีเรียสในการทำงานมากขึ้นจากอยู่ที่นี่เราก็จะมองว่าเขารู้สึกว่าเหมือนเด็กเพิ่งเข้าวงการใหม่ตลอดเวลามีความง้องแงงเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่พอเขาไปทำงานที่นู่นเรารู้สึกเหมือนเขากลับมาแล้วเขาทำงานแบบเต็มที่มากขึ้น